ค่ะผ่านไปเรียบร้อยนะคะกับขบวนรถนางฟ้าจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาและวิทยาลัยนครสวรรค์ค่ะ
และขบวนที่ทุกท่านนะครับรอคอยนะครับในทุกๆปีครับ ขององค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะครับประจำปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2567 ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมในปีนี้ของเราด้วยครับ
ปีนี้ยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆนะคะกับรถองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
ครับ
จากสายตาที่เรามองเห็นไกลๆเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของรถนะคะองค์สมมุติเลยทีเดียว
ยิ่งใหญ่ทุกๆปีนะครับมรก่ตนะครับสนับสนุนทุกปียิ่งใหญ่ทุกปีเช่นกันครับสำหรับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมของเราในปีนี้ครับได้แก่นางสาวพิชยาภาทับทิมเทศครับหรือน้องข้าวฟ่าง
ใช ค่ะ
การสืบสานประเพณี
อายุ 16ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ครับ
ต้อง เติมเต็ม
เป็นบุตรของคุณพ่อภุชงทับทิมเทศและคุณแม่
ด้วยพลัง ความศรัทธา
พรทิพย์ทองดีนะครับ
และความตั้งใจ ที่แรงกล้า
ส่วนกุมารทองนะครับกิมทงครับได้แก่เด็กชาย
จากปีที่หนึ่ง
ก้องประพัฒน์สิริสุขชัยวุฒิครับหรือน้องนาโนครับอายุ
จน ปีที่
10 ปีศึกษาอยู่ที่โรงเรียนยุวพัฒน์นครสวรรค์ครับ
108 มหัศจรรย์
บุตรของคุณพ่อนวัฒน์สิริสุขชัยวุฒิครับและคุณแม่นุจรีประเสริฐพรศรีครับ
แห่งสีสัน ที่ก้าวเข้าสู่ ปีที่ 108 จะนำไปสู่
และรวมไปถึงกุมารีหยกค่ะเน็กนึ่งนะคะเด็กหญิงนัก
การคัดสรร ลูกหลานชาวปากน้ำโพ
ติยาพุ่มพงษ์น้องออมสินค่ะอายุ 10 ปี
ที่จะมีเพียงหนึ่งเดียว ที่จะได้ทำหน้าที่
ศึกษาอยู่โรงเรียนเทศบาลวัดบรณบรรพตป .4 เป็นบุตรของคุณพ่อณัฐพลพุ่มพงษ์และคุณแม่อุดมพรอุทาค่ะ
อันสำคัญยิ่ง นั่นก็คือ องค์สมมุติพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม
และนี่คือความศรัทธานะคะและเป็นการรอคอยของคนปากน้ำโพที่จะรอชมกับรถองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมที่ยิ่งใหญ่ตระการตาและขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะ
108 ปี มหัศจรรย์ สีสันแห่งศรัทธา
ครับสำหรับธีมของรถในปีนี้นะครับก็จะเห็นว่าเป็นสมมติเจ้าแม่กวนอิมทำมือ
และลูกหลานชาวปากน้ำโพ ที่ผ่านพิธีเสี่ยงทาย
นะครับมีมือเหมือนปลาหางด้วยนะครับ
อันศักดิ์สิทธิ์
การประดับบัวนะครับมีทั้งมังกรและหงส์นะครับที่
ที่ได้ทำหน้าที่เป็นเง็กหนึ่ง นั่นก็คือ
ค่ะ
เป็นบริวารคอยพิทักษ์นะครับคอยปกปักให้นะครับและกุมารทองนะครับและกุมารหยกและกิมทงและเง็กนึงนะครับ
เด็กหญิงนัตยา พุ่มพง และผู้ที่ทำหน้าที่ เป็นกิมทง คือเด็กชายก้องประพัฒน์สิริสุขชัยวุฒิ และหญิงสาวเพียงหนึ่งเดียว ที่ผ่านการเสี่ยงทาย
เทคนิคตระการตานะครับนก
จนได้ทำหน้าที่
หงส์บินได้ด้วย
ใช่นะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ
อันสำคัญยิ่ง ในปีนี้ นั่นก็คือ นางสาวพิชาภา ทับทิมเทศ องค์สมมุติพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม108 ปี มหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธา
นึ่งนะครับ ดูแลทั้ง3ท่านนะครับ
และที่สำคัญชุดสวยๆกับชุดขององค์เจ้าแม่กวนอิมนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะกับร้านป๊อปปูล่านครสวรรค์นะคะ
ครับรวมถึงชุดของทีมโค้ชหนึ่งนึ่งด้วยนะครับป๊อปปูล่านครสวรรค์นั่นเองครับ เทคนิคสุดยอดมากๆนะครับปีนี้
สุดยอดค่ะเราจะได้เห็นว่าเจ้าแม่กวนอิมพันมือมือนี้ก็สา
ขยับได้